อ้วนอ้วนขออะไรอ้วนประจบอะไรไม่รู้เนี่ยอ่ะ
ขอตังค์
โอ๊ยอ้วนอยากจะหอมแก้มอ่ะดูที่มันจะทำอะไรไม่นั่งเฉยๆไม่หรอกนั่งเฉยๆ
นะ ขอตังค์หน่อยเนี่ยขอตังค์เนี่ย
อ้วนจะทำอะไร อ้วนจะทำอะไรเหรอ
ตังค์นะวันนี้ขอนะ
อะไรอ้วนทำอะไร
ขอตังค์นะ
อ้วนทำอะไรอ้วน
ขอตังค์เยอะ
โอ้ยอ้วนอะไรไม่รู้อ้วนเขาเป็นอะไรนักประจบประแจง
ๆนะวันนี้ซื้อมาคู่หนึ่งนะ 52 052
ประจบประแจงเอาอะไร อ้วนจะเอาอะไรอ้วนโอ้ยเอามองหน้าเอาจะหอมแก้มยายแล้วเอาให้มันหอมสิโอ้ยหอมแก้มมันนะเอา อะไรอะรักมาก เหรออย่าไปก้มมองมันห่างๆมันอย่างนั้นแหละไม่ต้องไปก้มมองมันทำไม่รู้ไม่ชี้ มึงจะระแวงอะไรของมึง เฮ้ย แมวมึงจะระแวงอะไรจะยังไง
ขอหวยขอหวย
เอาไงเอาไงอะเอาไงเอาไงเอา
ขอหวยนะวันนี้นะ นะซื้อมาแล้ว052 หวยตุ๊ดด้วย
เออไม่รู้อะไรเนี่ยอยากมีส่วนร่วมกับเขามั่งอะ
ตุ๊ดด้วย นะโดนนะขอตังค์หน่อยเนี่ยมือน่ะขอตังค์หน่อยขอตังค์
นะทำท่าเอาเอาเอา
ขอตังค์นี่ยกขามาเนี่ยยกขามาขอตังค์
เอาเอาเอาไม่รู้จะเอาอะไรเอาไม่มองดูดาวมองอะไรไม่รู้สักหนาจะเอาอะไร
จะหาไม่ดีแล้ว
เอออ่ะหอมแก้มมาอยากหอมแก้มอ่ะ อยากมีส่วนร่วมเอายังไง ยังไงจะเอาอะไร
ที่มีอะไรอ่ะมีอาหารป่ะกินอาหารป่ะ
มีอยู่มีอยู่จะเอาอะไร
กินอาหาร
จะเอาอะไรของมันวะโอ๊ยเอา ดูที่มันจะทำอะไรเอา ขออะไรอ่ะ
ขอตังค์หน่อย
อ้วนขออะไรอ่ะอ้วนขออะไรไม่รู้เนี่ย
ขอตังค์
อ้วนมันจะเอาอะไรนี่ อ้วนจะเอาอะไรกับเขา
โดนเอาโชคมาให้เหรอ
เออ
โดนหวยเหรอ
ดูอ้วนมันอะไรไม่รู้เนี่ย
โดนหวยเหรอ
วันนี้อ้วนมันมาแปลกมันประจบประแจงอ่ะ
โดนหวยเหรอ
อ้วนประจบประแจงเออเอาอ้วนประจบประแจงเอาอะไรไม่รู้เนี่ยวันนี้อ้วนแปลกๆอ้วนเอาอะไรอ้วนโอ้ อ้วนเอาอะไร อ้วนเอาอะไร เอาอะไรเหรอ